สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะพามาดูปัญหาของรถพ่วงนะครับ เนื่องด้วยรถพ่วงเนี่ยจะบรรทุกน้ำหนัก 50 ตัน จะเกิดปัญหานี่ครับ เกิดการกินยางเกิดขึ้น การกินยางเกิดขึ้นเนี่ยปัญหามันเกิดจากซองแหนบ พอซองแหนบมันหักหรือหลุดหรือสึก ก็จะเกิดการกินยางเห็นไหมครับเนี่ยจะทำให้ต้นทุนของท่านสูงขึ้น อันนี้เป็นยางที่กินนะครับ อันนี้ไม่กิน อันนี้คือยางปกติ อันนี้คือใช้งานได้ปกติ แต่ยางชุดนี้มีปัญหา เนื่องจากซองแหนบมีการชำรุด เดี๋ยวเฮียฮงพามุดเข้าไปดูนะครับช่างเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับว่าปัญหาต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนครับเชิญครับ วันนี้กล้องอาจจะต้องเข้าไปลึกหน่อยครับ เชิญครับ ด้านนี้ครับ พี่ศักดิ์เข้าไปเลยครับ แต่วิธีการแก้ปัญหาเราไม่ยาก
ครับ
เราจะเชื่อม
ครับ
ให้แน่น
ครับให้แน่นครับ
มาที่เฮียฮงเนี่ยเราเชื่อมได้หมด
ครับผม
โอเค เชิญเลยครับช่างหัวหน้าช่างเอาเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เราจะใช้วิธีการเชื่อมนะครับ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นดำนะครับ เพื่อการสายตานะครับ ปกป้องครับ เนี่ยครับ เราจะใช้วิธีการเชื่อม เนื่องด้วยเวลาเราตกหลุมนะครับ แรงๆ ก็จะมีการกระแทกแตกหักได้ เลยต้องมามีการซ่อมแซม โดยการเชื่อม คือพูดง่ายๆพี่ศักดิ์ไม่ให้มันขยับตัวนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อซองแหนบตัวนี้มันแน่น ก็จะไม่เกิดการแกว่งตัวของช่วงล่าง แต่ถ้าเกิดว่าซองแหนบตัวนี้มันมีการแกว่งตัว ก็จะเกิดการกินยางเกิดขึ้นนะครับ เชื่อมไม่นานครับ แต่เวลาถอดมันเยอะครับ ต้องรื้อหมดเลยนะครับ แต่เฮียฮงแนะนำนะครับ ถ้ากินยางควรจะต้องทำเพราะว่ายางหนึ่งเส้นมีมูลค่าประมาณ10,000 กว่าบาท ยุคนี้อะไรก็แพงไปหมดนะครับ save ได้ save มาเชื่อมที่เฮียฮงเฮียฮงดูแลให้นะครับ ข้อควรระวังก็ต้องป้องกันสายตานะครับ ทุกท่านเพราะว่าเป็นการเชื่อมนะครับพี่ศักดิ์ขอลวดเชื่อมอันหนึ่งโอเคอ่ะพี่ศักดิ์เชื่อมเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักเยอะนะครับ เราควรจะต้องใช้ลวดเชื่อมที่มีความหนาและใหญ่ จะได้เชื่อมได้ดีนะฮะนี่ฮะลวดเชื่อมเล็กๆไม่ได้นะครับ มันจะเชื่อมไม่ติดนะครับ นี่ครับ หัวหน้าช่างเรามืออาชีพมาก เดินรอยต่อได้สวยมาก เทคนิคการเชื่อมนะครับ ต้องเดินทีเดียวให้เสร็จเลยนะครับ จะเชื่อมถอดเชื่อมยกเชื่อมยกไม่ได้นะครับ ต้องเดินรอยต่อรอบเดียวเลยนะครับ เป็นวงกลม จะได้รอยเชื่อมที่แข็งแรงนะครับ โอเคนะช่างนะ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับอ้าวเรียบร้อยฮะเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมดก้านแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวแพนดูได้เลยในนี้นะครับ นะฮะอย่างที่เฮียงบอกครับ เชื่อมไม่นานนะครับแต่เราจะต้องถอดล้อออกมาหมดเลยนะฮะเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเราจะประกอบกลับไป ปัญหาการกินยางก็จะหายไปนะครับ ยังไงทุกท่าน สนใจจะนำหางพ่วงเข้ามาให้เฮียฮงดูแลตรวจเช็คตรวจสอบติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปเฮียฮงด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ